มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้เราจะหมดกี่เพชร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะมี skin อาวุธเข้ามาใหม่ค่ะ และก็มีชุดเข้ามาใหม่ด้วย แต่จะเป็นชุดอะไร skin อาวุธอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปรับชมในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราตามเข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ พอเข้าเกมมานะคะ กิจกรรมแรกที่เราจะเจอเลยนะคะ คือกิจกรรมเติมเพชรค่ะ ครบ 299 เพชรนะคะ จะได้รับ skin ice wall รับวันไหลไปเลยนะคะอ่ะเพื่อนๆเติมเลยเดี๋ยวจะเติมบ้าง เอาละค่ะ พอเติมปุ๊บใช่ไหม ice wall ก็จะเข้า ID ของเราแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาของ ice wall ก็ <laughs> โอเค ดูโอเคอยู่ ดูใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูแล้วกันว่าใน map มันจะดูแบบน่ารักขนาดไหนเนาะอ่ะต่อไปเป็นกิจกรรมนะคะ ไฟแรงแดน Red Zone ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นชุดกระเรียนชายนะคะ แล้วเราจะหมดกี่เพชรเนี่ยต้องเข้าไปรับชมกันเลยจ้าอันไหนลองไปเล่นซิกิจกรรมนี้มันเล่นยังไง โอ้ อ๋อ อันนี้เป็นเสียงเพลงนะคะ เวลาเราเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้เนาะ กิจกรรมนี้นะทุกคนมันเล่นได้ถึงวันที่ 24 เมษายนเนาะ อ่ะวิธีการเล่นคือ รับรางวัลโดยการเลือกหมุน 1 ครั้งหรือ 10 ครั้งเนาะ Fever Time ก็คือได้รับสิทธิ์ลดราคาตามที่กำหนดตลอดการหมุนในช่วงระยะเวลา Fever Time นั่นเองนะคะ เปิดอีก 29 ครั้งเพื่อรับ skin เคียวทุกคนคะจริงๆมัน 30 ครั้งเมื่อกี้จัดมือบอลแอบไปกดก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวจัดจะมาลองเปิดดูอ่ะไหนมาดูของรางวัลทั้งหมดก่อน ของรางวัลทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้น่าจะเป็นชุดกระเรียนชายนะคะ แล้วก็ skin ของเคียวน่าจะเป็น skin เคียวอันแรกเลยนะคะ ในเซิร์ฟเรา แล้วก็จะมีเพชรแบบ 999 เพชรแล้วก็ 99 เพชรด้วย แล้วก็มีของอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายถ้าใครอยากได้ก็ขอให้โชคดีละกันเนาะแต่ของจัดขอแค่ชุดกระเรียนกับ skin เคียวก็พอ ถ้าดวงดียังมีบุญก็ขอ 999 เพชรอีกละกันนะคะ เอามา เดี๋ยวจะกดแบบ 5 ครั้ง 5 ครั้ง 10 เพชร ไหนกดดูสิ ตั๊บ โอเค เกลือ เกลือละ1กดอีก 5 ครั้ง โอ้โห เกลือ เกลือแล้ว 2 กดต่อเลยค่ะ รอบที่ 3 เรากดแต่แบบ 5 ครั้งพอ เพราะว่ามันคุ้มสุดนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าเรากด
Okay.
1 ครั้ง 25 เพชร 5 ครั้งก็ตั้ง 125 เพชรนะเราประหยัดไปครั้งละ 25 เพชร กด 5 ครั้งดีกว่า โอ้ย ได้ชุดลวดลายบงกชแต่ว่ามีแล้ว ไม่ตื่นเต้น ไม่ได้อยากได้ รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ทุกคนแต่ของยังไม่มาเลยได้แต่ของสีฟ้าได้แต่ของโคตรเกลือ เฮ้ย skin เขียวมาแล้ว แต่เอ๊ะ ถ้าย้อนไปจริงๆอีกทีหนึ่งอะทุกคน จะก็กดครบ30ครั้งมันก็ต้องได้ skin เขียวปะวะ มันก็ถูกต้องแล้วปะ นี่คือสิ่งที่ GM เขาการันตีให้เราไงว่า ถ้าเกิดอยู่หรือว่าถ้าเกิดพวกแกเนี่ยกดครบ30ครั้ง อย่างน้อยๆต้องได้ skin เขียวอะและอันนี้นะคะคือสิ่งที่เขาอธิบายในวิธีการเล่นนะว่า มันจะมีช่วง Fever Time ลด 50% เป็นเวลา 30 นาที เปิดอีก 50 ครั้งเพื่อรับเปิดอีก 50 ครั้ง ใช่ปะวะ ใช่หรอ ก็คือเราต้องเปิดอีกใช่ไหมอะเพื่อที่จะได้ เอ๊ะ ชุดกรีโกรกริปเปอร์อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ชุดกระเรียนมันชื่อ Red Crane โอเค ไม่ใช่โรคริปเปอร์เอาละเราเริ่มได้ชุดมาแล้วทุกคน เอาวะ เอาวะ โอ้ย ไม่ได้ที โอ้ย ชุดซีซ่าอีกชุดผู้ชายนี่ก็มาหลายรอบเหลือเกินทุกคน โอ้ย ชุดผู้ชายได้ยากจัดว่าชุดผู้ชายอะได้ยากกว่าชุดผู้หญิงอีก ชุดผู้หญิงมันอยู่ในตู้ diamond ไว้ทุกคนแล้วมันแบบได้โคตรง่ายเลย อะมาอีกรอบหนึ่งอีก20ครั้งเราถึงจะได้ลด 50% เราไม่ได้โฟกัสที่20ครั้งนะ เราโฟกัสที่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ชุดผู้ชาย ไอชุดผู้ชายเนี่ยฉันไม่ได้หมายถึงชุดนี้ ไม่ได้หมายถึงชุดนี้ไอสองชุดเนี้ยมาโคตรบ่อยเลยชุดเซตซีซ่ากับเดดบริงเกอร์เนี่ย ไอ้บ้า เอามากดต่อทุกคน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เอาละครับ โอเค อีก5ครั้งเราก็จะได้ลด 50% อ่ะฮะ Fever Time เขาให้เวลาลด 50% เราเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ อันนี้บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทำมาเพื่อคนเกลือๆอย่างเรานั่นเอง <laughs> เกลือดีนักใช่ไหมอ่ะกดมาหลายรอบแล้วลดราคาให้ละกันนะคะ GM เขาบอกว่าลดราคาให้ละกัน จากปกติ 5 ครั้ง 50 เพชรตอนนี้ 5 ครั้ง 50 เพชรนะ จาก 100 เพชรและอันนี้ 1 ครั้ง 12 เพชรนะคะ อุ้ยลดตั้ง 52% เลยเหรอ แต่ว่าเรากดแบบ 5 ครั้งยังไงก็คุ้มกว่ามันตกครั้งละ 10 เพชรนะคะ เอาละ รอบนี้มีเวลา 30 นาที อุ้ยได้เคียวอีกแล้วทุกคน เคียวมาอีกแล้วแต่ว่าเอาชุดค่ะ ชุดผู้ชายยังไม่ได้เลยค่ะท่าน มาดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะวันนี้ โอ้โหย โอ้โหย ทุกคนคะกด <laughs> มีแต่ชุดอะไรก็ไม่รู้มา ชุดกระเรียนชายยังไม่มาสักทีวะ อันนี้คือเราต้องกดแข่งกับเวลาด้วยนะ เรามีเวลา 28 นาที 50 กว่า เย้ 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 ได้สักที ได้สักทีทุกคน บอกเลยว่าถ้าไม่ลดราคาน่าจะเจ็บไปอีกเยอะเลยสำหรับชุดนี้นะคะ ว้าว ในที่สุดเราก็ได้ของครบหมดทุกอย่างแล้วนะ 999 เพชรตรงนี้ก็ไม่ออกมาให้เราเลยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะ กิจกรรม เคโอไนท์เนาะ login นะคะ รับของก็อย่าลืมมา login รับของตรงนี้กันด้วยเดี๋ยวจะไปใส่ชุดกระเรียนแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่สุ่มได้ชุดกระเรียนชายแล้วนะคะ ให้มารับเนาะตรงนี้นะคะ ในตู้เสื้อผ้านะ ในช่องแพ็กเกจนั่นเองใส่ทันทีใส่ให้ครบเซตไปเลย นี่มีแต่งหน้าด้วยนะคะ ส่วนชุดอื่นๆที่อยู่ในกิจกรรมก็คือจัดมีหมดแล้ว ว้าว แล้วก็ skin เคียว อันนี้นะคะ skin เคียวอาจจะใส่เลย skin เคียวอันนี้เนี่ยไม่สามารถถือในหน้าล็อบบี้ได้นะคะ ให้มาดูกัน หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวจัดเนี่ยเคียวจัดก็น่าจะเอาไว้แค่ ว้าว สวยนะเนี่ย เคียวอ่ะจัดเอาไว้แค่ประดับตูดเฉยๆแค่นั้นเลย นะ เจอคนจัดไม่เอาเคียวฟันหรอก <laughs> เจอคนจะไม่เอาเคียวฟันหรอกจัดคงเอาปืนยิงมากกว่า โอ้ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลง จัดอยากไปลงเนี่ยทางแยกอะทุกคน แต่จัดว่าจัดน่าจะลงตรงแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เดินขึ้นทางแยกดีปะ หรือทำยังไงขึ้นทางแยกถึงจะดีนะ น่าจะลงตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปทางแยก ไป ถึงปะวะ น่าจะถึงละ เดี๋ยวเก็บปืนตรงป้อมก่อนละกัน เพราะเหมือนมีคนจะลงข้างๆเราด้วยเมื่อกี้ เล่นโซโล่ทุกคนค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ว้าว เคียวมาแล้วหนึ่ง อุ้ยท่าวิ่ง อ๋อ นั่นเป็นท่าวิ่งตอนถือมีดบินนั่นเอง เอาวะ <laughs> ว่าวละหนึ่ง มีคนกระโดดว่าวละหนึ่ง โนหนึ่งในโคราชนะคะน่าจะไม่ได้ละเดี๋ยวพี่ไปยึดโนหนึ่งในโคราชแทนละกันนะน้องสาวนะ <laughs> ไปดีกว่าทุกคน เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเท้าจริงนะ อ๋อยิงกันตรงนู้นทุกคนไปสิไปเคลียร์เมืองก่อน เอ้า ไปเร็วหนึ่ง โอ้เขายิงเสร็จแล้วเขาแบบจะวิ่งถอยเลยเว้ยแต่ว่าโชคร้ายหน่อย <laughs> เดินมาเจอเรา จัดรู้แล้วว่าจัดลืมเอา skill อะไรมา จัดว่า patch เนี้ยที่อัปเดตใหม่อ่ะจะพกแม็กซิมมาด้วยเพราะว่าแม็กซิมอ่ะมันกินยากินเห็ดไวทุกคน คือมันดีมากกินยากินเห็ดไว เก็บกระสุนได้นิดนึง ยา4กล่องก็คิดว่าพอนะคะสำหรับการเล่นโซโล่ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีโอกาสได้พันยาเยอะอุ๊ย ไปเก็บของกันดีกว่า เห็นไหม เราปาระเบิดเราก็ไม่เสียเลือดละ ตรงนี้เราก็ใช้อันนี้แทน ว้าว ยาเราเริ่มเยอะค่ะทุกคน อุ๊ย เมื่อกี้เขาเรียกว่าปาระเบิดว่าวค่ะ ปาระเบิดว่าวกระเด็นกระดอนโอ้โห อุ๊ย ไม่รู้จะถึงป่ะนะ โอ้โห เทคนิคการโยนระเบิดของจัสมินยังถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน ไม่น่าออกไปข้างนอกเลย อยู่ข้างในก็จะชนะอยู่แล้ว รู้งี้เราปาระเบิดยัดในบ้านก่อนก็ดีทุกคน โอ้เสียดายไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ชุดกระเรียนอันนี้เนี่ยถ้าจะให้คอมเมนต์ก็คือเป็นชุดที่แบบว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะหิวน้ำนะคะ เพราะว่าเขามีกระติกน้ำห้อยมาให้ด้วยตรงเอวเห็นปะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ชุดนี้แล้วดูอ้วน เพราะว่าเขามีเข็มขัดรัดเอวนะ อยากให้เอวคอดขนาดไหนก็รัดมันไปให้แน่นๆนะคะ เชือกก็มีแบบมีเชือกรัดหัวเข่าไว้ด้วยนะ แล้วก็เป็นเสื้อแบบเปิดหน้าอกครั้งนึงอีกครั้งนึงก็แบบเป็นเกราะแบบเท่ๆนะคะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ ด้านหลังนะคะ ใครที่ต้องพกกุญแจบ้านกุญแจรถยังไม่ต้องกลัวกุญแจหายค่ะ ห้อยไว้ที่ตูดไม่หายแน่นอนนะคะ นอกจากว่าจะมีคนกระชากไป เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ